Yamaha Fazzio ปี 2023 วิ่ง 9,000 โลนะครับ รถบ้านแท้มือเดียว มี book service ด้วยนะคุณผู้ชม สภาพค่อนข้างสวยเลยทีเดียว อันนี้ไม่ใช่รถ restore แต่อย่างใดนะฮะ รถสวยกริบเดิมโรงงานทุกชิ้นนะครับคุณผู้ชมนะรถบ้านแท้ๆเลยนะครับผม ตัวนี้นี่นะฮะเป็นล้อแม็กขอบ 12 นะครับ เป็นยาง tubeless แข้งเครื่องเป็นไงครับ สวยไหมฮะ นี่ฮะท่อโช้ค <laughs> โทษทีนะโช้คเดิมใสกิ๊บนะครับ แล้วมาส่องดูใต้ท้องกันดีกว่านี่เห็นไหมฮะคุณเห็น mark เดิมต่างๆนานาไหมเนี่ยใกล้ๆเลยนะ เนี่ยใหม่ยันสายยางเลยเห็นไหมครับ นี่ด้านนอกก็สวยนะครับ รถไม่มีล้มชนหนักมาแต่อย่างใดมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างสะกิดสะกิดหินดีดบ้าง หรือว่าจับท้ายนะฮะเวลาเรานั่งแล้วสีไปโดนบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองโดยหลักโดยรวมคันนี้ผมให้คะแนน 90% บวกนะครับคุณผู้ชมนะติดแก๊ปหน้ามาให้เรียบร้อย แล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปที่เป็น keyless ด้วยนะฮะคือตัวธรรมดาก็จะเป็นตัวกุญแจนะครับถ้าตัวเป็น keyless เนี่ยก็จะไม่ต้องใช้กุญแจคือเราแค่พกกุญแจเข้ามานี่แบบนี้ นะครับพกอันนี้เข้ามาใกล้ๆนะครับแล้วเราก็สามารถกด หมุนนะครับผมนี่ฮะแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทกันได้นี่ 9,872 กิโลนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะฮะปึ๊บเปิดเบาะก่อน ปั๊บ book service มีนะครับผมกุญแจสำรองมีไขใต้เบาะได้ แล้วก็นี่รหัส key 6 หลักสำหรับตัวรีโมทนะครับผมก็มีมาให้ด้วยคีย์การ์ดตรงนี้ก็มีมาให้ด้วย สมุดรับประกันคู่มืออะไรมีครบหมดนะครับเล่มพร้อมชุดโอนครบใต้เบาะกว้างใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบได้นะครับเบาะเบอะยังขาวอยู่เลยนะคุณผู้ชมนะ สภาพโดยรวมถือว่าดี 90% บวก จับถ้อยเสียให้ดูเครื่องเย็นๆนะครับผมมาสตาร์ทรถกันดีกว่านะมอกยังติดอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะฮะแล้วก็นี่ครับสามารถเสียบชาร์จมือถือได้นะครับผมมี power มีแหล่งจ่ายพลังงานนะครับผมนะโอเคนะครับสตาร์ทรถกันดีกว่ากำ นี่ฮะทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยนะฮะมาดูระบบไฟกันดีกว่านะครับผมนี่ระบบไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายติดเลี้ยวขวาติดแล้วสวยด้วยนะโอ้โห สูงต่ำติดนะครับ สภาพรถสวยมากๆนะฮะตัวนี้นี่จุดเด่นมันคืออะไรรู้ไหมครับคือน้ำหนักมันเบาครับคุณผู้ชมใครที่ขับ Grand Filano แล้วยังว่าหนักนะฮะต้องลองเลยครับ Fazzio นะเหมาะมากนะครับกับคนสรีระร่างเล็กนะครับหรือว่าเป็นสุภาพสตรีนะครับคือน้องๆที่อยู่นักศึกษาที่เอาไปใช้งานตามหอพักบางทีไม่อยากจะกลับด้วยGrab หรือไม่อยากจะกลับด้วยแท็กซี่ถูกไหมครับอยากจะแค่จากมหาลัยกับหอพักมันอยู่ใกล้นิดเดียวอยากจะขับกลับอย่างปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องแบบว่าระแวงระวังนะครับโดยเฉพาะน้องๆนักศึกษาที่เป็นสุภาพสตรีนะครับผมก็ขับคันนี้กลับได้เลยนะฮะจากมหาลัยเนี่ยเราจอดหน้าคณะใช่ไหมครับเราก็ขับกลับไปที่หอพักเราได้เลยนะฮะก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นความส่วนตัวนะฮะที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร เรียกว่าเราพึ่งลำแข้งด้วยตัวเองนะ <laughs> โอเคนะครับผมแล้วมันดีนะตรงที่ว่าระบบเนี่ยมันมาพร้อมเลยไฟหน้า LED นะครับระบบหัวฉีด E20 ใช้งานได้หมดเป็น keyless ไม่ต้องกลัวโจรกรรมไม่ต้องกลัวหายแค่พกกุญแจไว้นะครับแล้วก็มีระบบ Stop Start System เวลาหยุดนานๆเครื่องร้อนๆเนี่ยมันจะดับเครื่องให้ 5 วินาทีเราบิดคันเร่งเราไปต่อได้เลยนะครับขออนุญาตดับเครื่องครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้งานแล้วราคาเบามากเพราะวันนี้เราเปิดราคาแค่เพียง 39,900 บาทเท่านั้นพอแล้วกันคุณผู้ชม 399อ่ะราคาสกูปปี้เลยแต่คุณได้ 125 ซีซีรูปร่างหน้าตาเหมือน Grand Filano คล้ายๆนะครับแล้วขับง่ายน้ำหนักเบาล้อแม็กแท้นะครับผมขอบ 12 tubeless อีกต่างหากก็คือโดนตะปูเนี่ยไม่เป็นไรนะครับผมเป็นแหละแต่ว่าหมายถึงว่ายังไม่เป็นไรในทันทีคุณสามารถบดไปก่อนได้ขับไปบีควิกขับไปนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วไปเติมลมนะครับไปปะยางอะไรให้เรียบร้อยนะครับที่แขวนแกงมี2ตำแหน่งจากโรงงานนะฮะนี่ฮะตำแหน่งนี้1ตำแหน่งแล้วก็ตำแหน่งนี้1ตำแหน่งมันดีไงคือนอกจากใต้เบาะแล้วเนี่ยมีอีก2ตำแหน่งเนี่ยบางทีคุณแขวนโจ๊กเนี่ยของร้อนอันนี้ผลไม้ดองนะครับนี่เห็นไหมฮะเห็นภาพไหมครับของร้อนของเย็นมันไม่ต้องมาอยู่ด้วยกันหรือว่าใต้เบาะเนี่ยมีเอกสารมีพวกกระเป๋านักเรียนมีของอิเล็กทรอนิกส์ที่มันไม่อยากให้โดนความร้อนนะครับก็อยู่ใต้เบาะเนี่ยมันดีตรงนี้คือไซส์เล็กแต่ว่าฟังก์ชันแน่นจริงๆนะครับผมคันนี้ไม่ควรพลาดเลยโทรมาได้ที่ 064-636-3635 064-636-3635 จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนบางที5นาที10นาทีติดจองกันแล้วนะรถจบกันค่อนข้างไวต้องที่ Wolfper Bike นะครับรายงานตรงนะฮะมีรอยบอกมีรอยไม่มีรอยบอกไม่มีรอยนะครับรถล้มรถชนอะไรพวกนี้นะฮะเราไม่เอามาขายนะครับผมพวกล้มหนักชนหนักอะไรพวกนี้ไม่รับเลยนะครับผมนะก็เรียกได้ว่าสบายใจหายห่วงกันไปแล้วสำหรับใครที่อยากจะขายรถนะครับอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike ครับเพราะเราให้ราคาสูงบางทีห่างกัน 5,000 10,000เลยก็มีนะครับและรับถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมคุณได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยและเรามีพนักงานเตรียมเอกสารไปให้คุณเซ็นถึงหน้าบ้านปลอดภัยสบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับบางทีคุณก็ไม่อยากแบกรับความเสี่ยงอะไรถูกไหมฮะไม่อยากจะแบบว่าโอ้เดี๋ยวเขาไปโอนหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไปแบบ ผิดกฎจราจรใบส่งใบสั่งมาที่บ้านอีกนะครับวุ่นวายนะฮะให้ Wolfper Bike ดูแลสบายใจเคลียร์แน่นอนนะครับผมเราดูแลให้หมดนะฮะโอเคนะครับผมไปดูคันหนึ่งกันต่อเลยดีกว่านะครับใครที่แบบชอบเวฟเพราะว่ามันมีดิสเบรกแต่ว่าจริงๆแล้วชอบหน้าตาของ Super Cub นะครับคุณต้องดูคันนี้เลยแล้วราคาเยี่ยมด้วยนะฮะ ตัวนี้นะครับผมใส่ดิสเบรกมาให้เรียบร้อยนะครับมีปั๊มเบรกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับแล้วหน้าตาก็คือเป็น Super Cub เนี่ยแหละครับปี 2018 นะฮะยังเป็นเบาะ2ตอนซึ่งตอนนี้กลับมานิยมกันเฉยเลยนะครับผมเขาบอกว่ามันคลาสสิกกว่าเบาะตอนเดียวนะฮะอันนี้เราเป็นเบาะแท้ด้วยนะมีสกิน Honda แล้วก็ตรงนี้เขาใส่เพิ่มนะครับผมนะมีตะกร้าด้านหน้าตัวในตะกร้าด้านหน้าตัวนอกนะครับคุณจุของได้สะใจมากจ่ายตลาดได้สะใจมากนะครับปลอกแฮนด์ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ รถเนี่ยไม่ได้สวยกริบมีริ้วมีรอยแบบนี้นะครับผมมีริ้วมีรอยตามการใช้งานนะฮะมีประปรายนะครับผมเป็นรถที่ใช้งานจริงๆนะครับแต่ว่าพี่แกใส่ดิสเบรกมาเพื่อให้ใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมเบรกได้ดีมากยิ่งขึ้นล้อแม็กด้วยนะฮะแล้วก็ใส่ยางที่แบบว่าเอาเป็นว่าลุยได้นะครับมันก็กลายเป็นแบบอะไรที่เจ๋งดีนะและที่สำคัญยางเนี่ย Pirelli เลยนะคุณผู้ชมดอกยางนี่เหลือๆเลยนะฮะ ใครที่เอาไว้ใช้งานนะครับผมว่าคันนี้คุ้มมากนะฮะอ๋อนี่นะครับผม ล้อแม็กสวยๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างตัวบล็อกเครื่องนี้มันเป็นบล็อกเครื่องเดียวกับเวฟ110เพราะฉะนั้นประหยัดน้ำมัน 50-60 โลลิตรมีให้เห็นไมล์เนี่ยไม่แท้นะเจ้าของเดิมบอกว่าเคยเคลมไมล์มานะครับผมเพราะฉะนั้นไม่แท้นะครับแต่มันขึ้นอยู่ 6,000 นะครับเราก็บอกกันแบบตามตรงหมดเปลือกเลย Wolfper Bike นะครับผมไม่มีการหมกเม็ดนะครับรู้อะไรมาบอกหมดครับ นี่ฮะสตาร์ทให้ดูนะครับผมแล้วก็นี่ฮะนะจับให้ดูเลยนะครับเครื่องเย็นๆนะครับผมอ่ะมาดูมีควันขาวบ้างไหมนะฮะ นี่ควันขาวไม่มีนะคุณผู้ชมนะอ่ะแล้วก็ ไฟหน้าเป็น LED แล้วนะครับไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบหมดนะครับผมที่อันนี้ของแต่งนะน่ารักดีนะครับผมเอาไว้แบบบังแดดตัวมือถือนะ นะครับผมแต่ว่าพี่แกไม่ใช่ไรเดอร์นะไม่ต้องตกใจนะครับอ่ะนี่นะฮะด้านหลังนะครับผมนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับนี่ฮะแกชอบคันนี้เอาไปขี่ท่องเที่ยวนะครับจ่ายตลาดด้วยท่องเที่ยวด้วยแต่ว่าตอนหลังเนี่ยนะฮะคือขึ้นลงลำบากแกก็เลยเอากล่องหลังออกเพราะแกไม่ได้ค่อยได้ไปเที่ยวแล้วกล่องหลังออกแล้วก็มาใส่จับหลังแทนภรรยากับลูกบางทีนั่งข้างหลังเนี่ยจับหลังตรงนี้ได้มั่นคงกว่านะครับอ่ะระบบไฟสมบูรณ์นะครับไฟสูงไฟต่ำไฟเบรกไฟท้ายติดครบทั้งหมดเห็นไหมฮะเดินเบาเรียบไม่มีดับไม่มีสะดุดนะครับผมเกียร์นะฮะกด 1 2 3 4 มาครบมาพร้อมบิดคันเร่งปั๊บนี่ล้อหมุนได้นะครับผมอ่ะขออนุญาตปึ๊บปึ๊บปึ๊บ4 3 2 1แล้วก็เข้าเกียร์ N นะฮะอ่ะปึ๊บคันนี้นะโหราคาโคตรเร้าใจใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องริ้วรอยนะครับผมคันนี้เหมาะมากๆนะฮะบางทีมีริ้วมีรอยตามการใช้งานคุณต้องเข้าใจก่อนแต่ว่าเอาง่ายๆแค่ชุดดิสเบรกล้อแม็กอะไรพวกนี้นะเอาชุดดิสเบรกก่อนแค่ชุดดิสเบรกก็ครึ่งหมื่นแล้วนะครับประมาณ 4-5,000 บาทรวมติดตั้งนะครับคุณผู้ชมอันนี้ยังไม่นับรวมล้อแม็กอีกหลักพันบาทนะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเฉพาะชุดเบรกนะครับดิสเบรกหน้าแล้วก็ล้อแม็กเนี่ยยังไงก็มีเกือบหมื่นนะคุณผู้ชมยาง Pirelli อีกหน้าหลังนะครับรวมๆไปเสร็จก็ตีสัก10,000แต่ชุดสีก็มีริ้วรอยนะครับอย่างที่บอกไปว่าตามการใช้งานเนี่ยในจุดประจำอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีแบบออนออนแอดแอดบ้างนะฮะเป็นธรรมดาแล้วก็อย่างตรงนี้นะครับก็จะมีริ้วมีรอยนะครับผมอันนี้เขาก็ป้ายแต้มสีมานะฮะซึ่งอันนี้เราให้เห็นเลยนะครับว่าไม่ได้แบบว่าอุบัติเหตุหนักแต่สมมุติคุณผู้ชมเอาไปแล้วแบบขัดใจนะฮะเอาไปเปลี่ยนชุดสีพวกนี้หลักร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับผมถูกมากๆเลยนะแต่วันนี้เราขายสภาพแบบนี้ในราคาสุดเร้าใจเพียง 29,900 บาทคุณผู้ชม 29,900 คุณผู้ชมได้รถที่เป็นดิสเบรกล้อแม็กและ Super Cub ด้วยนะครับผมซึ่งราคารถเดิมๆเนี่ยมันก็เท่านี้อยู่แล้วนะฮะแต่คันนี้เนี่ยเหมือนได้ของแต่งไปเลยฟรีๆนะฮะในราคา 29,900 นะครับผมราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลด้วยนะฮะส่วนอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยอย่างโคราชชลบุรีคิดค่าส่งอยู่แค่500 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับ500 บาทนี่ส่งถึงว่ากระไดหน้าบ้านเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะและที่สำคัญอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับเกิดอยากจะขายรถเนี่ยเช็คราคาก่อนนะเราให้ราคาสูงรับถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางและไม่ต้องรออนุมัติใดๆนะครับไม่แบกรับความเสี่ยงใดๆด้วยจากมิจฉาชีพเพราะว่าเรามีทีมงานของเราเองเตรียมเอกสารของเราเองไปให้เซ็นถึงหน้าบ้านและโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นโดยไม่ต้องรออนุมัตินะครับคุณคงไม่อยากขายให้ใครไปก็ไม่รู้จักถูกไหมฮะขายคนไม่รู้จักเนี่ยมาระแวงหลายอย่างเอ้ยเอารถเอาไปทำอะไรหรือเปล่ารถเป็นชื่อเราอยู่หรือไปผิดกฎจราจรใบส่งใบสั่งมาที่บ้านเราหรือเปล่าถูกไหมครับขายให้ Wolfper Bike มืออาชีพดูแลบริการให้ถึงหัวกระไดหน้าบ้านได้ราคาที่ดีที่ยุติธรรมที่สูงที่สุดไปด้วยนะครับผมนะก็ฝากเอาไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยและสำหรับใครที่หารถคันนี้บอกได้เลยครับว่าจบไวแน่นอนอย่าช้านะคุณผู้ชมนะบางที5นาที10นาทีติดจองกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมรถคันนี้แค่ 29,900 บาทใครที่มีงบแบบ 2-3 หมื่นนะฮะอยากหารถเกียร์เครื่องดีๆเอาไว้ใช้ขี่จ่ายตลาดแถวบ้านนะครับไม่ต้องสวยอะไรมากมายคันนี้เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับผมจองก่อนได้ก่อนเลยเท่านั้นที่ 064-636-3635 และอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดนะเผื่อใครไม่ทันคันนี้คันหน้าก็ยังมีมาเรื่อยๆนะฮะ Wolfper Bike มีลงแทบทุกวันนะครับคอยติดตามกันไว้ได้เลยนะฮะแล้วมีราคาเร้าใจมาเรื่อยๆนะครับบางทีมีโปรโมชั่นแบบโหสุดช็อกเลยก็มีนะครับผมฝากติดตามกันไว้ได้เลยนะครับผมนะใครที่มีงบประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับแต่อยากได้รถที่แบบอึดถึกทน automatic ขี่ง่ายน้ำหนักเบาโอ้โห จะไปพลาดกันนี้ได้ยังไงนะครับ Suzuki Address นั่นเองนะครับคุณผู้ชมตัวนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นรถขี่ดีคันหนึ่งของ Suzuki เลยนะแล้วด้วยความที่มันอึดถึกทนนะคุณผู้ชมโอ้โหแทบไม่ต้องซ่อมไม่ต้องดูแลอะไรเยอะแยะเลยนะครับตัวนี้เป็นปี 2018 เล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับแกแถม เรียกว่ากรองอากาศนะครับผมไปให้อีก1ชิ้นด้วยนะฮะแล้วก็ service มาโดยตลอดนะครับผมนี่เห็นไหมครับยังสวยๆงามๆอยู่เลยนะฮะแล้วก็พอมาถึงเนี่ยนะครับผมเห็นว่ายางหน้าเนี่ยมันเริ่มหมดแล้วนะครับผมก็เลยเปลี่ยนของใหม่มือหนึ่งให้เลยนี่ฮะคีบกลางยางยังอยู่เลยของใหม่ปักๆเลยนะครับผมคันนี้นะฮะดิสเบรกสวยรถมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับผมถ้าใครซีเรียสเรื่องริ้วรอยผ่านคันนี้ไปได้เลยแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยโหงบเท่านี้เอาไว้ขี่ซื้อแกงโคตรถูกโคตรขำจัดไปนะครับเพราะมันคุ้มจริงนะคุณผู้ชมยางนะฮะเป็น tubeless นะแล้วก็นี่ฮะล้อแม็กตัวนี้รองรับ tubeless นะตั้งแต่กำเนิด tubeless มาตั้งแต่กำเนิดนะครับลิ้นพันกันขอไปด้วยนะฮะอ่ะตัวนี้นะครับขี่ดียังไงนะครับผมด้วยความที่หน้ายางมันค่อนข้างจะกว้างนะคุณผู้ชมตัวนี้ขี่แล้วแบบ รู้สึกได้ถึงความนุ่มนวลนะครับโช้คที่มีขนาดใหญ่นะครับผมนะแล้วก็นี่ฮะอันนี้แคร้งเครื่องค่อนข้างสะอาดนะครับผมล้อแม็กด้านหลังก็เป็น tubeless เช่นเดียวกันนะฮะไปลองขี่มาเรียบร้อยนะครับขี่นิ่มๆเลยนะครับ โอเคนะฮะฝั่งนี้ไม่มีอะไรที่มันแปลกประหลาดนะครับเป็น simple is the best จริงๆเลยนะครับก็115 cc นะครับผมตามสไตล์คนค่ายคนบ้านนะครับผมก็จะบิดแล้วกระฉับกระเฉงแรงรู้สึกได้นะครับผมแรงแบบรู้สึกได้ ตัวนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเขาใส่ไอตัวชิวหน้านะครับมาเพิ่มนะฮะเพราะว่าบางทีแกขับเนี่ยตามต่างจังหวัดอะไรพวกนี้นะครับลมมันตีนะฮะพอลมมันตีเนี่ยมันเข้าตาได้นะครับอันนี้แกใส่ชิวหน้าเพิ่มเนี่ยมันก็บล็อกลมไปได้ดีพอสมควรวิสัยทัศน์ดีใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมมาสตาร์ทให้ดูกันนะครับนี่ฮะพอเปิดปุ๊บตรงนี้จะติดค้างแบบนี้นะฮะแต่เดี๋ยวพอสตาร์ทปุ๊บ นี่ฮะหายไปถ้าไม่หายไปนี่ฮาเลยนะครับ นี่ฮะหายไปเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นปกติธรรมดาของเขานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูควันขาวกันดีกว่ามีบ้างไหม ไม่มีนะครับแล้วดูบิดคันเร่งนะ โอ้โห smooth smooth เลยนะครับริ้วรอยตามการใช้งานมีประปรายนะครับเป็นขีดเป็นข่วนเป็นนู่นเป็นนี่นะฮะเป็นนั่นเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ารถดีขี่ได้นะครับมาเปิดปิดไฟสูงไฟต่ำนะครับนี่ครับเปิดปิดให้ดูเลยได้เรียบร้อยนะฮะไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาติดครบหมดนะครับผมพร้อมใช้นะฮะไฟท้ายไฟเบรกนะมาครบนะครับผมเลี้ยวซ้ายหลัง เลี้ยวขวาหลังมาเต็มนะครับผมมีทุกระบบนะฮะเครื่องไม่มีเสียงแปลกปลอมบิดให้ดูอีกทีนึงฝั่งนี้ โอ้โหเฮ้ยบิดมาเลยอ่ะ คือกระฉับกระเฉงมากนะครับแขวนแกงด้านหน้าได้นะครับผมใต้เบาะอย่าไปหวังอะไรกับ Suzuki นะครับเฮ้ยนี่รีวิวกันแบบจริงใจมากๆเลยนะเดี๋ยวให้ดูใต้เบาะกันนิดนึงแล้วกันนะฮะกด cancel ตรงนี้ไปก่อนปั๊บ นี่ฮะเปิดดูใต้เบาะนะครับใต้เบาะก็โอ้โหเฮ้ยลืมไปว่านี่รุ่นใหม่แล้วนะครับใส่หมวกกันน็อกได้นะคุณผู้ชมตอนแรกก็ลืมไปว่าไม่คาดหวังอะไรกับ Suzuki เนาะเพราะว่าใต้เบาะเนี่ยไม่เคยจะใหญ่เลยแต่ตัวนี้ถือว่าดีใช้ได้นะครับผมกับ sizing ผมให้เปรียบเทียบแบบนี้ตัวนี้ sizing มันประมาณมีโอ110นะครับมีโออมอเร่ประมาณนั้นแต่ใต้เบาะได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคแล้วนะแล้วตรงนี้น้องๆนักศึกษาหรือว่าสุภาพสตรีเนี่ยขี่ได้ง่ายมากๆน้ำหนักมันเบานะครับประหยัดน้ำมันมาก40โลลิตรมีให้เห็นได้ไม่ยากเลยนะครับแล้วก็ Suzuki นี้ไม่มีอะไรที่มันไฮเทคอะไรมากมายนะครับเพราะว่าจะเป็นอนาล็อกหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเข็มเป็นแบบว่า เติมน้ำมันเต็มถังเข็มก็จะค่อยๆไต่คลานแบบคนแก่นะครับผมไปถึงจุด full นะครับแต่ว่าข้อดีของมันคือพังโคตรยากนะครับพังโคตรยากแผ่นป้ายคำเตือนอยู่ครบแสดงถึงความคลาสสิกนะครับผมรถปี 2018 เล่มพร้อมชุดโอนครบใครที่หาไว้ใช้งานนะครับผมคันนี้สนนราคาไม่แพงแค่เพียง 26,900 บาทนะครับผมมีชิวใหม่ๆมาขู่มียางใหม่ๆมาขู่นะครับคุณผู้ชมถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับแถมกรองอากาศไปใต้เบาะอีก1ชุดด้วยนะครับราคา 26,900 เดี๋ยวนี้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ ได้ขนาดนี้แล้วคุณผู้ชม ราคาคุ้มค่า แล้วใครที่เป็น fanboy ซูนะ ผมบอกได้เลย คุณจะขี่โดยไม่สนใจชุดสีเลยนะครับ คุณจะบี้ตะบี้ตะบันขี่ขี่ไปอีก 10 ปี แล้วคุณค่อยมาเบิกชุดสีอีกหนึ่งรอบนะครับ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมคือขี่แบบสบายใจ ไม่ต้องกลัวหาย ไม่ต้องกลัวพัง เพราะมันไม่พังนะครับ พังยากมากๆนะฮะ Suzuki เนี่ยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ เดี๋ยวนี้อะไหล่เบิกออนไลน์ได้แล้วนะฮะคุณผู้ชมนะครับโฆษณากันนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดว่าหาไม่ได้ทักผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมหาให้นะครับผมแล้วก็อย่างเรารู้จักกับทีมงาน Suzuki ด้วยเพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับผมนะ26,900 บาทรวมส่งให้อีกกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมแล้วนะครับค่าส่งโคตรถูกโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดค่าส่งอยู่แค่ 500 บาท ผมถึงกล้าการันตีว่าค่าส่งผมเนี่ยถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะคุณผู้ชมนะฮะโคราชชลบุรีคิด 500 บาท อยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลย ค่าส่งไม่กระทบคุณผู้ชมแน่นอนนะครับผมราคานี้โคตรจะคุ้มแล้วนะฮะยิ่งถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีให้อีกถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีกนะครับตรวจเช็ค 20 จุดให้อีกระบบไฟระบบเบรกระบบเครื่องแบตเตอรี่นะครับผมเช็คให้หมดเรียบร้อยและที่สำคัญ รับประกันเครื่องอีก 1 เดือนไม่จำกัดระยะทางด้วยจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโล ก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับ3บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ 26,900 บาทโคตรจะคุ้มนะครับคุณผู้ชมนะฮะเอาจองก่อนได้ก่อนเลยนะครับผมและสำหรับใครที่อยากจะขายรถนะครับอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike เรารับซื้อให้ราคาสูงแล้วไปถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับและโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติด้วยให้ราคาสูงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับและที่สำคัญเลยนะฮะ ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงอะไรเลยนะครับไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงเรื่องมิจฉาชีพเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเรามีเอกสารไปให้เซ็นถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะฮะอ่ะวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับกับ Suzuki Address คันนี้นะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผมคุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริง ๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน 2 วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน 1 วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆ รถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรง ต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วง ซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไร ให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับ วันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ